สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาถึงนะครับ โลตัสมีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมารายงานตัว มาบอกข่าวพี่น้องว่าแม่นุ่มอาร์ตมาประจำการวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่เป็นช่วงที่ลาพักผ่อนก็เลยไม่อยากตอบไม่อยากคุยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้เฮาสิพามาเบิงครัวหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง วันนี้เราได้เมนู เอ่อ
แซ่บนัวครัวพิษณุโลกมาเด้อ
อิหยังก็ฮื้ออัน
น้ำพริกกะปิปลาทูทอดไข่ต้ม
น้ำ เออ อ่านลืมซื้อ <laughs> น้ำพริกกะปิปลาทูทอดไข่ต้มนะครับพี่น้องน่ากินมากๆเลย
คั่ว
ขอบคุณทีมแม่ครัวแล้วก็ขอบคุณทีมพี่ๆแม่ๆที่สนับสนุนที่
พี่วัดพี่ออนพันดารับเหมาต่อเติม
พี่วัดพี่ออนพันดารับเหมาก่อรับเหมาต่อเติมนะครับ
เอบีกรุงเทพ
แล้วก็ เอ บี กรุงเทพใช่ไหม
เอเราเป็น เอ บี กรุงเทพ
อ๋อ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ลูกๆกำลังต่อแถวนะครับ
มันไม่ขึ้นไหม
หนึ่งคน
ใบสองใบห้า
สองใบห้าจ่ายตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
น่ากินมากๆ
จ่ายได้ครับสแกน
อ๋อเหรออ๋อตรงนี้ก็มีเหรอ
ทอดปลาท่านมาเนาะ
ใบละห้าไม่ใช่ถ้วยโฟมยื่นมาครับ
น่ากินมากๆเลย กินผักเยอะๆ
พี่นุ่นแม่แล้วว่าเราฝากอหย่างไว้ ฝากฝากยังไม่ทอดแต่ว่าถ้าจะกินก็
นี่พี่น้องเบิ่ง
เครื่องมีถุงไหมไม่มีครับเป็ดน้อยเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อุ้ยหอม คันบ่คันบ่ควบคุมน้ำหนักนี่อยู่ก็สิก็สิกินคือกันเด้พี่น้องอดบ่ได้ แต่อดเอาก่อนช่วงนี้เพราะว่าอยากลดน้ำหนักนำอ้วนแรงโอเคครับพ้อกันเด้อโลตัสมีนบุรีนะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ ไปแล้ว